All of them in our thoughts and
Voice Insight รายการที่จะสรุปทุกความเคลื่อนไหวประจำวันให้กับคุณ
ปฏิกิริยาระหว่างคนไทย
This Congress needs to
Voice Insight รวบรวมประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่รอบด้าน ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม Voice Insight วิเคราะห์ประเด็นร้อนที่น่าสนใจประจำวัน กับนักวิเคราะห์ข่าวมืออาชีพ
Voice Insight เชื่อมต่อประเด็นในโลกออนไลน์และออฟไลน์ ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว พบกับ Voice Insight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21:30 น. ถึง 22:30 น. ทาง Voice TV